โอ้ เฉียดนิดเดียว สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน วันนี้ เราจะทำการเปลี่ยน นี่ครับโช้คครับ เปลี่ยนโช้คน้องมะนาวหักตั้งแต่ผมซื้อมาแล้วแหละแต่ผมไม่ได้ซื้อใส่สักที ที่มันหักเพราะว่ามันบิด
พี่ซื้อยาวหรือสั้นมา
น่าจะยาวอยู่ เอามาดึงดูดิ
สีอะไรนะ
สีดำแล้ว ของอีซูซุ ของนนท์น่ะต่อเอาก็ได้ให้ช่างต่อให้ว่ะ
แตกแล้ว
ฮะ
แตก
นี่
สั้นหรอ ครับพี่
นี่
ยาว
ไม่ของนนท์นะ
เท่ากันแล้ว เท่ากัน
เท่านี้ไหม
พอๆกันนะ เนี่ยจะบอย
ฮะ
อันนี้เบอร์2
ยาวอยู่เลยอะ
ยาว
เจ็บตัวนี้
โอ้
ได้อยู่เวลาไม่เผื่อเวลามันดึงเนาะเวลามันชนอะไร
เหลือเฟือ เหลือเฟือเหลือเฟือ หนืดอยู่1,000 กว่าบาทเอง1,500ไม่ใช่ป่าวะ 1,400 1,500นี่แหละ หนืดไหม แต่ไม่รู้จะทนหรือเปล่าหรอก
ใช่ยี่ห้อพวกไอ้คายาบ้าโซนพี่ คายาบ้า
คายาบ้า
ครับ
โอ้ยคายาบ้าก็โดนจับตัว
เย้ ยี่ห้อ
อ๋อ
ไม่ใช่ขายาบ้า
คายาบ้า
คายาบ้า
เออ นึกว่าขายยาบ้า
นิ่มกว่าเดิมแล้วนี่มันหนืดหรอ
เดี๋ยวใส่เสร็จต้องลองวิ่งดูว่ามันจะโอเคไหม ถอดได้ไหมน่ะ
ได้เลยเดี๋ยวเรียกจะออกหรือเปล่า
โอ้ดูสภาพรถครับ เล่นขี้ครับวันนี้เล่นขี้ อู้ ภาพดูไม่ได้เลยมอมแมมมาก
เดี๋ยวไปเจออั้มตีระเบิดจะหนาว
เจ้าขุนเงิน
เอ็มตีระเบิด
ฮะ
เอ็มตีระเบิดเดี๋ยวไม่เจออ้ำตีระเบิดแล้วจะหนาว
อ๋อ เอ็มตีระเบิดหรือจะสู้อ้ำตีระเบิด โอ้ ไหนตรงไหนฉีกเหรอ
นี่แถวตรงนี้
ฮะ เหรอ น่าจะโดนฟันใช่ไหมเวลาดันแล้วฟันมันหงาย
เอ้ย กระดันอย่างนี้ อ่ะค้างๆนี่เต้แน่นอน
อืม
เต้มุย
อืม
ที่ไหนวะตรงแถวนี้แหละที่หนึ่งอีก
นี่
นี่วะ
โดนมาม่าไปเต็มๆใช่ไหม กินมาม่าเหรอ
ทำไงเนาะรถมันจมเนาะมันก็ต้องดันแหละ
ไม่
ฮะ
การดันอ่ะ ดันข้างบนก็ได้
ไม่ ไมโครมันอยู่ตรงมุมสุดพอดี
ฮะ ไม่ใช่ผมจะบอกให้การดันอ่ะถ้าดันตรงนี้ไม่ได้ดันบนกองดินเลย
เนาะ
เออ
จำจี้มา
ไม่ใช่ว่าจะดันแค่ตรงนี้ได้ทีเดียวนู่นดันข้างบนก็ได้ ดันกองดินน่ะ
ตรงนี้ก็ได้นี่
เฮ้ย
เอ๊ะบ้านี่
ไม่ได้หรอก <laughs> นะครับถ้าเกิดเราดันตรงนี้ไม่ได้สมมติว่ามือมันเกะกะมันติดดินแล้วนะครับเราดันบนกองดินเลยนะครับ ผมแนะนำให้นะครับ เอาบุ้งกี แล้วก็ดันบนกองดินไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าเราต้องดันฝาท้ายอย่างเดียวนะครับ แนะนำกันไป เครื่องมือ เฮ้ยนี่มันกล่องเครื่องมือพี่ดิ
กล่องเครื่องมือพี่ยศแต่เครื่องมือผม กล่องเครื่องมือพี่แต่เครื่องมือผม
ถอดได้ไหมนี่
ฮะ
ถอดได้ไหม ถอดได้แล้วตัวนั้น
ได้ใส่แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่ใส่แล้วเนี่ย
อาแก๊ส
ไม่ใช่บัง
ว่าบังวะ
บัง
Google
บัง
เข้าไหม เอาบูทมาใส่ด้วยป่ะใส่ยัง
ฮะ
บูทอ่ะ
พูดอะไร
บูทใส่แล้วใช่ไหม
ใส่แล้ว บัง ปีนี้กระจอกมากเลยบังได้6 ขวดเองวะ ปีที่แล้วได้3 ลังเลย
ออกรถตั้ง 3-4 คัน่
กินหมดบ
ออกรถราคาเป็นล้าน ซื้อเบียร์มาให้ ลูกน้องกิน6 ขวด
กินเยอะเดี๋ยวปลาแก้วปลาอะไรอีก
ไปแล้วบางคงบางแก้วหมดไปแล้ว
ไม่มีแล้วทีมงานนี้ไม่มีแล้ว
จริงเหรอ กินเยอะไม่ได้เดี๋ยวปลากงปลาแก้วปลาจานปลาถ้วย อันตราย
ใส่ทำไมดอกโชค
ใช่ไหม ใส่ทำไมมันช่วยได้อยู่บ่
มันดูด
ใส่คนถามไหม
โชคไม่ได้รับน้ำหนักนะโชคดูดอย่างเดียวโชคเนี่ย
นี่
ไม่เด้ง มันดูดไง
คือมันดูดมัน ช่วย
ช่วยซับ
ซับ
ข้างบนไม่ใช่สายนี้หนึ่งเหรอ
เวลามันกระโดด
ดูฝั่งนู้นเหรอ
ใส่ข้างบนตัวหนึ่ง
ใหญ่เฮ้ย
นั่นแหละ
ไม่จริงเนี่ย
ไป
ฮะ
ใส่ถูกว่าเอา
แล้วก็ประกบอีกรอบหนึ่ง
ใส่ถูกว่าเอา
พูดแล้ว
สู้ผมก็ไม่ได้หรอกไอ้แป้นข้างบนน่ะแบนหมดแล้ว
ไม่รู้ว่าจะทนหรือเปล่าเบอร์2เนี่ย
เบอร์อะไรเดอะบอย เนี่ยประเจ
โอ้ยก็เจ็บ
กี่โมงแล้ว
เป็นสี
กี่โมงแล้ว
ฮะ
กี่โมงแล้วจะเฉลี่ยเที่ยวให้
จะจอดแล้วป่ะ
ถ้าขายได้
ฮะ
กี่โมงแล้ว
จะจอดแล้วป่ะ
ไอ้จะเฉลี่ยให้มันได้ไงครั้งนี้มันได้20ได้19แล้วไง
ก็เอาคนละ30 ตัว
มึงเอาคน30เลยพี่จินบอกแกโทรมาบอกแล้วได้คนละ30เลย
ถึงเนาะ
บอกตะชัย
ถึงไหมมันจะกี่โมงแล้ว
บ่าย 2กว่ามั้งบ่าย 3
มาบ่นว่าได้เที่ยวน้อย
ไป3
เออ
3 กว่า
ได้อยู่คนละ30
วันยัง
นี่อาจจะระบีกลาได้เนี่ย บานาคลานะ
อัดแล้วเนาะ
ข้างล่าง
โอเคยัง
เจ็ดป่ะเอา
7
อ้อมตีนระเบิด
เอ็มตีนระเบิด
ได้ชื่อใหม่เลย
1 2 3 4 5
เอ็มตีนระเบิดอะไรจะสู้อ้ำตีนระเบิดได้
ไหวแล้ว
นี่ ทำไมว่าอัมตีระเบิด
เอ้าเหยียบจน
นี่
ยกล้อขึ้นบอแล้วก็เห็นไหมล่ะ
รถแรงเนาะรถแรงก็ต้องเหยียบแหละ
ไม่ได้เหยียบ
เหยียบให้รู้ว่าแรงเนาะ
ไม่ได้เหยียบ
นี่
คันขึ้นบอยกล้อเลย
นี่ ว่าซึมอีกแล้วนี่
นี่พี่ดูแต่ซ้ายมันเริ่มแตกแล้วนี่
เปลี่ยนนะเปลี่ยนหลายรอบแล้วนี่ไอ้สายตัวนี้
ตัวเท่าไหร่พี่
ผมเปลี่ยนรู้สึกว่ามาเปลี่ยนมา2 เส้นแล้วฮะ
คู่เท่าไหร่
1,500
คู่หนึ่งอะไร
พี่จะเปลี่ยนไหมล่ะ
เปลี่ยนอยู่ผมมันขาดแล้ว
ก็
พี่จะเปลี่ยนไหมล่ะ
ต่อเอาพี่ไม่ต้องเปลี่ยนต่อเอาเลย
ฮะ
ต่อเอา
ต่อเอา
เออ
เอาของคันนี้ไปใส่ก่อนหรอ เนี่ยผมขาดเหมือนไอ้บอยแหละ
เหรอ
นี่ผมขาดอย่างนี้เลยขาดเหมือนกันเลย
อืม
เนี่ยขาดอย่างนี้เหมือนกันเลย
อ๋อฮะ
โอ้ยผมไม่มีขับไม่มีโชคมาตั้งหลายปีไม่เห็นผม
อ๋อฝั่งนู้นเสร็จแล้วครับเป็นไงแล้ว ทำอะไรอยู่นี่
ใจไม่ใส่
ฮะ
ว่า
ช่วยขับรถไถป่ะ
เด็กไอเลอร์
วันนี้จะกินอะไรเดี๋ยวเลี้ยง ฮะ รวงข้าวป่ะ
ลงข้าวแล้วเนาะ
<laughs>
อย่างน้อยลงข้าวต้อง2 ขวดแล้วถึงจะพอเรา
อู้2 ขวดเลยนะ
2 ขวดแล้ว
โอ
เพราะว่า2 ขวดทุกวันเนาะ
้ กินอะไรเยอะแยะแท้เรา
เราว่าไม่ได้กินเยอะๆพี่กินแค่ วันละ2 ขวดเอง
นี่
ถ้าไม่เมาเรานอนไม่หลับ
อืม
ใช่ไหมเหรอ
มันต้องได้ทุกวันบอกไอ้รวงข้าวเนี่ย
ต้องได้ทุกวัน วันไหนไม่ได้นี่เฮ้ย
วันไหนไม่ได้รู้สึกสั่นๆกรองอะไร
พี่เอากรองนั้นมาให้ด้วยวะ กรองเก่าคุณทองอ่ะ
ทำไม
นี่ผมจะเอามาสำรอง
อู้มันไม่ดีแล้ว
เตะ
เดี๋ยวซื้อของร็อกมาให้ มันเสื่อมแล้วบอก
เยี่ยมันสอบสนม
วางบนรถเลย
จะได้แต่ลูกชักเอียวเตะแล้วไม่งั้นก็จะเอาไว้สำรอง
ได้เลย
ยี่ห้ออะไรนะดูดิอะไรเนี่ย KSP บ่
อันนี้เขาเจ้าของร้านเขาว่าไงรับประกันจนกว่ามันจะขาดวะ
เอา
ได้ยังไง
รับประกันยันเมียเลิก
อู้ อย่าเพ้ย อย่ามึงเต้นเลย ล้างรถเช้าเช็ดยังเงาเลยนะนนท์
สำรวจรถใหม่ก่อน อู้ดูกระบอก
ไม่น่าล้างไม่น่าเช็ดเลยเสียเวลา เช็ดยังเงามันวิ่งที่ตมหมด
ไปหมดแล้วกระบอกคอย เละเทะ เนี่ย ผมว่าตัวนี้ <coughs> ทำยื่นออกมาก็ พอดีนะ แต่ถ้ายื่นยาวมาอีกนิดนึงน่าจะโอเค เพราะว่าถ้ารถไถดันปุ๊บเจอตัวนี้ก่อนเลย นะครับจะไม่โดนตัวนี้ แต่สักประมาณเนี้ย ยาวมาอีกนิดนึง อันนี้ก็น่าจะพอดีอยู่นะ โอ้ ธรรมดาครับวิ่งงานต้องเจอแบบนี้แหละ โดนอะไร บุบแล้ว หรือก็ตีเข้า เอาทง
นั่ง
ทำอะไรวะ อะ
นั่งดูหนังอยู่
เอาไหมรวงข้าวเอาไหม
เอา
เอาอย่างเร็วเลยเหรอ
ไม่เก็บบัตร
วันนี้วันเกิดนะครับก็เลี้ยงทีมงานเล็กๆน้อยๆครับไม่อยากเลี้ยงเยอะหรอก ไม่อยากเลี้ยงเป็นลังเป็นลังก็เมาครับ เมาก็เดี๋ยวมีเรื่องกันอีกยุ่ง กินแค่พอดีพอดีพอแล้ว
ลืมว่ะ
ได้ไหม
ได้อยู่ ไม่ใช่
นี่แหละนี่มันเข้าล็อกมัน
อันนี้เป็นน้ำมัน power นะครับ โอ้ไม่ค่อยหนืดแล้วว่ะ ต้องใส่ฟรีปั๊มใหม่ HO7D
หามีไหมตัวเนี่ยมีแต่8
ฮะ
4
น้ำมันเครื่องขาดไหมนี่
ขาดอยู่ประมาณ15 วันลิตรหนึ่ง
15 วันลิตร โอ้
เดือนหนึ่งมันจะได้เติมประมาณ2 ลิตรอ่ะ
เนี่ย
มันก็ไปถือว่ากินหรอก
นู่นมีอยู่หลังรถนิดหนึ่งเนี่ยไปเอาอะ
ไหนอยู่ตรงไหน
อยู่หลังรถอะ แต่เพิ่งจะถ่ายเอง ตัวนี้เป็นคัสซี BX นะครับ เฮ้ย BY ครับนี่ BY เป็นคัสซีรถบัสนะครับ
มันเครื่องแสบตา
คัสซีรถบัส
เอาไปวัด
เสร็จแล้วป่ะ
มันเครื่องไอแสบตาวะ
ฮะ
มันเครื่องไอแสบตา นี่
ควันแสบตามากเลยเครื่องนี้
ไอ้นี่ผมจำได้ครับพี่วุฒิซื้อมาให้ผมถ่ายครับตอนนั้นอ่ะน่าจะประมาณปี2 เดือนครับ เนี่ย ยี่ห้อนี้เลย เสร็จแล้วอะไรหนูข้างล่างไม่ได้คันเลย
คันวะไม่เจ็บกับพี่แล้ว
ทันวะ ให้ลองวิ่งดู ว่ามันนิ่มกว่าเดิมไหม
นี่ลองแต่ตรงนี้กัน
เออเนี่ยลองวิ่งไปเนี่ย มันจะดูดกว่าเดิมไหม
วิ่งอ่ะต้องวิ่งให้แบบที่ตรงไหนมันมีหลุมมีอะไรอ่ะที่มัน
เออเนี่ยวิ่งผ่านตรงนี้ไปก็มีรูมอยู่ดิ
อะไร ให้มันดูถ้ามัน นิ่มกว่าเดิมแสดงว่า โชคมาตรฐาน ถ้ามันไม่นิ่มก็แสดงว่า
อุ้ยโชคราคาแค่1,000 กว่ามันจะนิ่มอะไร
บางคนก็ใส่ใหญ่กว่านี้นิดนึงเลยพี่
เบอร์3
ครับ
เดี๋ยวลองเบอร์2ดูก่อน
ถ้าไม่คือไม่สนำเบอร์3เลยวะ
ทำไมสนามก็ถอดขว้างทิ้งไปเลย
เอ๊ะ ผมว่าสงสัยวันเกิดปีหน้าอีกแน่นอนเลยถึงจะได้เบอร์3นี่
เสียงอะไรเสียงอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรจอดพักเฉย
<laughs> เสียงอะไรเสียงอะไร แหน่เอาเลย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  <laughs>
สันวันเกิดครับสุขสันต์วันเกิดครับสวัสดี
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เลี้ยงอะไรผมอ่ะ
ขอให้แข็งแรงครับพี่ต้องเลี้ยงผมเนี่ยเอา
วันเกิดผมเลี้ยงอะไร
พี่หาได้เยอะกว่าผมเนาะ
<laughs>
วันเกิดเลี้ยงอะไรวะ
อันนี้วันเกิดดินด่วนครับผมสุขสันต์วันเกิดพี่
เอา จ้อยกันโน่นนู่นโว้ ทำเลี้ยงเครื่องเหรอ
เอาที่สบายใจ
<laughs> ได้กี่เที่ยวละ
ลงไปนี่ก็12
อ๋อเอาให้ครบ30ไปเลยป่ะ
แล้วก็ชุดนี้ก็ลงไปอีก10ก็เย็นพอดีครับ
เอ เย็นพอดีแหละตอนนี้ร้อนมาก
แล้วโอ้พี่ซื้อมาผ่อนเอาได้ไหมครับซื้อมาให้ผมผ่อนได้ไหมครับ
โอ้ยพี่1,500เองเบิกตอกแกตินนุ่น
ผมอยากผ่อนดินด่วนครับ
<laughs>
เมื่อวานผมโดนไปแล้วครับ550
โดนอะไร
กากบาทแตก
โอ้
ช่วงนี้เป็นช่วงซ่อมบำรุง
มีไหมแบบขับแล้วไม่ต้องซ่อมอ่ะรุ่นไหน
ไม่มีหรอกครับพี่
<laughs>
ขนาดเครื่องบินเขาซื้อมาคันนั้นตั้งเป็นร้อยล้านเขายังซ่อมเลยครับ
เออเนาะโอ้พูดดี
โอ้ภาษาอะไรเรารถขนดินเนาะ
พูดดีมีเหตุผลเนาะ
เออ
ใช่ใช่ ไม่เรียนไม่มีอะไรไม่ซ่อมหรอก
โอ้ขนาดคนยังต้องซ่อมเลย
อืม ข้ออะไรวะ
หลักมันจะหลุดแล้ว
อืม ฝุ่นตลบเลย
เข้าไหม
หาคอนก่อน
เดี๋ยวจะลองวิ่งดู ยุ่น หากระจกกับพอๆกันแหละ ไม่ต่างกันหรอก ไปลองวิ่งดูสิ ไม่ขึ้นไปหรอก เดี๋ยวรอถามความรู้สึก
ต้องไปลงไปใส่ดินสักเที่ยวหนึ่ง
รถเปล่านี่แหละ
โอ้ เจ็บเต้เลย
อะไร จาระบี รถนนต่ำกว่ารถเซบอยวะ
สูงกว่า
ฮะ
ต่ำกว่าหัวนนหัวรถนนต่ำกว่า
แต่กันชนอ่ะสูงกว่า
แต่ต้นสูงกว่า
จริงบ่ เออวางสนุกตัวเองแล้ว นั่นไงมาหน้าก่อน วางสนุกตัวเองครับ หมดอีกแล้วดอกยาง ไป ดีใจด้วยครับได้โชคใหม่ <laughs> สติ๊กเกอร์ปลอม ดู <laughs> ฉีกหมดแล้ว
ปลอมที่ไหนมันก็ติดได้อยู่
เหรอ
รถปลอม
รถปลอมเหรอ ว่าบาปเขา มาแล้ว อ๋อ
นี่กูเดิมเยอะเลย
ฮะ
เยอะเลย
จริงเหรอ
ครับ ว่านะถ้าตกหลุมแบบเนี้ยมันจะ มันโดดสองรอบอ่ะ
เออ
จะ แต่นี่มัน
อ๋อ ไม่งั้นเขาจะทำโชคมาทำไม
ได้
เออ โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
อย่างหนาว